สำหรับวันนี้นะคะเรามีแขกรับเชิญที่จะพาคุณผู้ชมทุกท่านไปร่วมสนุกกับคอนเสิร์ตเพื่อการกุศล โรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัย Men in Rose 2020 ค่ะ นอกจากจะสนุกสนานแล้วนะคะ ก็ยังได้บุญอีกด้วย ส่วนรายละเอียดจะเป็นอย่างไรนะคะ เดี๋ยววันนี้เราไปพบกับแขกรับเชิญของเราค่ะ ขอต้อนรับดรสากลภูลสิริกุล ประธานคณะกรรมการจัดงาน Men in Rose 2020 คุณเดชาคูรัตนเวชคุณกิติคมสุทธิวงศ์ดรจุฬาลักษณ์ฟูรุโนะคุณนรารัตน์อรรถกิจบัญชา สวัสดีทุกท่านค่ะ
สวัสดีทุกท่านครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับโอ้โหพูดถึงการคอนเสิร์ตการกุศลแบบนี้ต้องถามเลยครับว่าจริงๆแล้วของวัตถุประสงค์ของการจัดงานครั้งนี้เป็นยังไงครับ
ค่ะ
ครับขอบคุณครับท่านพิธีกรคู่ทั้งสองท่านครับ
ค่ะ
ก่อนอื่นก็ต้องกราบเรียนอย่างนี้ครับว่าพวกเราในฐานะที่เป็นศิษย์เก่าโรงเรียนสวนกุหลาบนะครับ
ครับ
เนื่องจากโรงเรียนสวนกุหลาบนี้อาจจะเป็นโรงเรียนแห่งแรกของประเทศไทยเลยนะครับที่ก่อตั้งโดยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่
ครับ
5 ท่านได้ก่อตั้งโรงเรียนหลวงสวนกุหลาบขึ้นปัจจุบันนี้ก็144 ปีแล้วนะครับ
อืม
ผมนี่จบการศึกษาเป็นรุ่นที่ 101 นะครับ
ครับ
อืม ค่ะ
และปัจจุบันก็เป็นประธานรุ่นของ101แล้วมีความคิดอยากจะจัดงานเพื่อ รำลึกถึง สิ่งที่เราได้โอกาสได้เรียนรู้แล้วก็อยากจะตอบแทนบุญคุณแผ่นดินนะครับ
ครับ
แล้วก็โรงเรียนสวนกุหลาบเราก็เลยจัดงานคอนเสิร์ต
อืม
Men in Rose นี้ขึ้นเพื่อให้ศิษย์พี่ศิษย์น้องที่ จะเป็นรุ่นไหนก็แล้วแต่นะครับ
ค่ะ
ครับ
ได้หวนกลับมาสู่โรงเรียนและมาร่วมทำบุญกันมาสังสรรค์มาพบปะกันโดยเพื่อทำการกุศลนะครับโดยเรามีวัตถุประสงค์เพื่ออยากจะบริจาคเงินเนี่ยช่วยเหลือเรื่องจัดซื้อเครื่องมือทางการแพทย์
ครับ
ค่ะ
ให้กับโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้า
อืม
อ
ครับ
แล้วก็
ืม
ช่วยเหลือผู้ยากไร้ผู้ด้อยโอกาสผู้พิการ แล้วก็เงินส่วนหนึ่งก็เพื่อสนับสนุนด้านการศึกษา
โอ้
ให้กับโรงเรียนสวนกุหลาบวิไลครับ
โอ้โหนอกจากจะได้ฟังเพลงเพราะๆมาสนุกกันแล้วแล้วก็มาพบปะพี่น้องกันแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ยังมีแบบทำบุญกันด้วยนะ
ได้บุญกัน
ครับ
ได้บุญกันเต็มๆเลย
ด้วยนะคะ
ครับ
พูดถึงคอนเสิร์ตเราก็ต้องอยากรู้แล้วล่ะค่ะว่าศิลปินนะคะที่จะมาร่วมเล่นคอนเสิร์ตมีใครกันบ้างคะท่าน
ขอบคุณครับ
ค่ะ
ศิลปินครั้งนี้ก็ต้องเรียกว่า ต้องให้มันสมกับโรงเรียนสวนกุหลาบเพราะเป็นโรงเรียนระดับตำนาน
ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็เลยเชิญศิลปินชั้นนำของเมืองไทยที่ ระดับตำนานครับนั่นก็คือพี่แอดและวงคารา
อืม โอ้โ
โอ
บาวครับ
้
ห
เรียกว่ามาแบบครบทีมครับ
ค่ะ
ครับแล้วก็ยังมีวงอีกหนึ่งก็คือวงของพี่หมูพงเทพกระโดดชำนาญนี่ก็
อืม
ครับ
ระดับตำนานของเมืองไทย
อืม
และนอกจากนั้นวันนี้ก็ได้พาศิลปินที่
ค่ะ
ระดับตำนานของผู้หญิงนะครับของเมืองไทย
ยังไงคะท่าน
ครับ
เพราะว่าวงนี้ถ้าจำไม่ผิดก็น่าจะ เรียกว่าเป็น 35 ปีแล้วครับที่
35 ปี
อ๋อ
ครับผม
มีชื่อเสียงแล้วก็ทำให้คนรู้จักเพลง ที่ยังคลองใจคนตลอดน้ำผึ้งหรือยาพิษเนี่ยฮะนี่คือศิลปินตัวจริงเสียงจริงนะฮะ
อ่า
ครับ
ที่มาจะมาร่วม
ลองโชว์สักหน่อยไหมคะวันนี้
ก็คือเราเป็นเจ้า
ค่ะ
ของอัลบั้มนะคะแต่ว่าคือเราหายไปนานก็อาจจะ
ค่ะ อ๋อ
คนจะจำไม่ได้แล้วก็ขอบคุณนะคะที่ได้คืนสู่เวทีอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ค่ะ อื
นี่เดี๋ยวได้
ค่ะ ก็
ม
ติดตามกันแบบ
เป็นเพลงน้ำผึ้งหรือยาพิษนะ
ต้อง
ค่ะ
คะค่ะ
มาชมให้ได้ครับ
ครับ
ค่ะโอ้โฮเขาเรียกว่าแล้วนอกจากมีศิลปินในร่วมมาร่วมคอนเสิร์ตนี้พี่แอ๊ดคาราบาว
ครับ
โอ้โฮมีหลายท่านมากมายล้วนแล้วแต่เป็นตำนานของวงการเพลงไทยนะคะยัง
ใช่
ใช่ครับ
มีความพิเศษอื่นอีกไหมคะ
ก็อยากเรียนว่างานครั้งนี้เนี่ยเรามีพิเศษก็คือเรามีศิษย์ รุ่น หลายรุ่นรวมตัวกันเป็น
ค่ะ
ครับ
ครั้งแรกนะครับเพื่อจะมาโชว์คอนเสิร์ตนี้เป็นช่วงแรกช่วงเปิดวงนะครับ
อ๋อ
อืม
อืมค่ะ
เพื่อจะทำให้ พี่น้องของเราชมพูฟ้าเนี่ย
ค่ะ
ครับ
ได้มาสนุกสนานแล้วก็มาพูดคุยกัน
อืม
มาทานข้าวกัน
ค่ะ
ครับ
แล้วก็มากราบครูบาอาจารย์กันวันนั้นก็จะมีศิษย์ทุกรุ่นครับ
ค่ะ
ครับ
เพราะว่าโรงเรียนเรานี่ต้องเรียนว่ามีนายกรัฐมนตรีถึง8ท่าน
อื
โอ้โ
รัฐมนตรี
ม
ฮ
ก็มีปัจจุบันนี้ก็เกือบทุกแห่งครับของ
ค่ะ
ครับผม
ประเทศครับ
แล้วถ้าคุณผู้ชมที่ชมอยู่ทางบ้านค่ะท่านอยากจะเข้ามาชมคอนเสิร์ตเนี่ยได้ไหมคะสามารถซื้อ
ทุกกระทรวง
มีหรือว่ามีเงื่อนไขอะไรยังไงบ้างครับสำหรับคนที่
บัตรได้ไหมคะ อืม
ต้องกลับเรียนอย่างนี้ครับพอดีเนื่องจากสถานการณ์โควิดนะครับ
เข้าไปชม
อืมค่ะ
เป็นมาตรการที่เราก็อยากให้มีการ เรื่องความปลอดภัย
ค่ะ
เราก็เลยเปลี่ยนแผนในการจัดงานเดิมทีเรามีความตั้งใจเหมือนกันครับว่าจะเปิดขายบัตรทั่วไป
ครับ
ค่ะ
อืม
แต่คราวนี้ก็คือ เป็นงานเฉพาะภายในของโรงเรียนสวนกุหลาบ
อ
ครับผม
เฉพาะศิษย์เก่าศิษย์พี่ศิษย์น้องศิษย์ปัจจุบัน
ื มค่ะ ค่ะ
ถ้าใครเป็นศิษย์เก่าสวนกุหลาบมาได้เลยครับ
อืม
อ
มาได้เลยทันที
ครับแต่ถ้าเป็นคนนอกต้องขออภัยด้วย
ื ม
ครับ
ครับเพื่อมาตรการความปลอดภัย
ค่ะ
มีแบบไลฟ์เฟซบุ๊กอะไรให้คนนอกได้ติดตามบ้างไหมฮะ
มีครับมีครับ
อ๋องั้นติดตามทาง Facebook ได้
อ๋อค่ะ
แล้วงี้ถ้า
ได้ครับ
พูดถึงช่องทางดีกว่าว่าถ้าสมมติว่าไม่ได้เป็นพี่ครอบครัวพี่น้องสวนกุหลาบสามารถรับ
ค่ะ
ครับ
ชมได้ที่ไหนหรือว่าคนที่เป็นพี่น้องเองอยากจะติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมสามารถติดตามที่ช่องทางไหนยังไงบ้าง
ก็ช่องทางทาง Facebook และ YouTube ครับ
ครับ
เดี๋ยวเราจะทำสดออกไปเลยในวันนั้น
อืม
อ
ครับ
อ๋อ
ืม
แล้วเชิญผู้หลักผู้ใหญ่มาร่วมงานเยอะด้วยครับ
ค่ะ
ค่ะอ๋อ
ครับ
ค่ะ
ค่ะขออนุญาตถามนิดหนึ่งเพราะว่าเห็นแล้วรู้สึกว่า <tsk> สะดุดตานั่นก็คือเสื้อที่ใส่
ครับ
อันนี้เป็นเสื้อที่ระลึกในสำหรับงานคอนเสิร์ตนี้ด้วยหรือเปล่าคะ
ถูกต้องครับ
อ๋อ
ค่ะ
คือต้องเรียนว่าสำหรับทุกท่านที่เข้าร่วมชมงาน
ค่ะ ค่ะ
ครับ
แล้วก็บริจาคเงินนะครับให้กับโครงการเนี่ย
ค่ะ
เราจะมีทั้งเสื้อและ wristband ให้
อ๋
เสื้อ Men in Rose
อืม
อ
แบบนี้แหละครับ
ค่ะ
ครับ
มี สัญลักษณ์ Men in Rose ซึ่งเป็น พิเศษ Exclusive โดยเฉพาะนะฮะ
อ
ครับ
ของโครงการครับ
า
อ
โอื
ม
แล้วเราก็จะมีแบนเนอร์อะไรให้ด้วย
้ดีจังเลย
ใช่
ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อ๋อเหรอคะ
ค่ะค่ะโฆษณาให้ด้วยค่ะ
ค่ะ ค่ะและเห็นว่าทางคอนเสิร์ตที่ผู้จัดเนี่ยก็ไม่ได้นิ่งนอนใจเกี่ยวกับสถานการณ์โควิดด้วยใช่ไหมคะ
ครับ
ครับครับ
เห็นว่ามีมาตรการในการดูแลควบคุมอย่างไรในคอนเสิร์ตที่จะจัดขึ้นคะ
ต้องให้พี่เดชาไหมคะ
เดี๋ยวจะขอมอบให้ท่านประธานฝ่ายประชาสัมพันธ์และสถานที่เป็นคนตอบนะครับ
ค่ะ ได้ค่ะ
ครับผม
พี่เดชาเชิญครับ
ครับผมในเรื่องนี้นะฮะ หลายท่านนั้นก็สอบถามมาเยอะเหมือนกันนะครับเกี่ยวกับเรื่องของ มาตรการรักษาความปลอดภัยเกี่ยวเรื่องราวของโควิดนะครับเพราะว่าหลายๆที่ที่ได้มีการจัดเรื่องของคอนเสิร์ตมาเนี่ย
ค่ะ
ครับ
นะครับมักจะมีการสอบถามในเรื่องนี้มาโดยตลอดนะครับซึ่งแน่นอนนะครับว่าในคอนเสิร์ต Men in Rose ในครั้งนี้ก็แน่นอนครับว่าจะต้องเน้นถึงเรื่องราวของความปลอดภัยด้วยเช่นกันนะครับเราได้มีการประสานกับทางโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้านะครับแล้วก็โรงพยาบาลรามาธิบดี
ค่ะ
ครับ
2โรงพยาบาลนี้นะครับจะมีการส่งทีมแพทย์มานะครับอันนี้แน่นอนแล้วนะครับ คือด่านแรกเนี่ยนะฮะต้องเรียนทราบก่อนนะครับว่าทางโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยเนี่ยจะมีทางเข้าอยู่2ทาง
ครับ
นะครับแต่ว่าในวันงานเนี่ยจะเหลือเพียงแค่ทางเดียวเท่านั้นก็คือทาง
ค่ะ อืม
ด้านพารัต
ค่ะ
นะครับผมนะครับทุกคนจะเข้าได้เพียงแค่ทางเดียวเท่านั้นนะครับทางอื่นเข้าไม่ได้เป็นขาดนะครับด่านแรกที่ต้องเจอก็คือเข้ามาปุ๊บจะต้องเป็นการตรวจวัดอุณหภูมิก่อน
ค่ะ
ถ้าหากว่าตรวจวัดอุณหภูมิแล้วเกิน
อืม
37.5 ต้องขอความกรุณาครับรอสักครู่หนึ่งนั่งพักให้หายเหนื่อยก่อน
อ่
ครับ
นะครับแล้ว
า
แล้วตรวจอีกครั้ง
ตรวจวัดครั้งที่
ค่ะ
2ถ้าหากว่าตรวจวัดครั้งที่2คุณต่ำกว่า 37.5 เชิญไปมันได้เลยฮะในคอนเสิร์ต
อ่
ครับ
ครั้งนี้แต่ถ้าหากว่าครั้งที่2ก็ยังเกินอยู่เท่าเดิมนะฮะ
า ค่ะ
ก็ต้องขอแสดงความเสียใจด้วย
เชิญพักผ่อน
ครับ
เชิญไปดูที่บ้านได้เลยนะฮะหรือดูใน Facebook ได้
ค่ะ เปิด Facebook นะคะ
ครับ
นะฮะเข้ามาแล้วนะฮะจะต้องมีการตรวจเช็คเรื่องของอาวุธด้วย
ค่ะ อืม อันนี้สำคัญ
อืม
นะครับ
ค่ะ
เพราะว่านะก็รู้อยู่นะครับว่าทางคอนเสิร์ตคาราบาวเนี่ยเล่นทุกครั้งมันทุกที
มัน
ครับ
นะบางครั้งบัวลอยขึ้นมาแล้วอันนี้มันแล้ว
<laughs> ค่ะ
โอ้เฮฮา
ล่ะ
ค่ะ
กันทุกทีเลย
ทุกทีมันเป็นอย่างนั้นเขาหลายๆคนก็กลัวว่าเอ๊ะมันจะมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นมาหรือเปล่า
อืม
ดังนั้นเพื่อเป็นการตัดไฟตั้งแต่ต้นลมนะฮะเรื่องของ
ครับ
การตรวจอาวุธนั้นจะต้องเข้มงวดแน่นอน
ครับ
ค่ะ
แล้วเมื่อเข้าไปแล้วนะครับระยะห่างเรื่องของ social distancing สำคัญมาก
อืมค่ะ
มีการจัดวางเก้าอี้จำนวน 1,500 ตัว
ค่ะ
โอ้
นะครับบริเวณสนามกีฬาฟุตบอลของโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยนะครับจะไม่มีการนั่งแออัดกันเป็นอันขาดนะครับดังนั้นเรื่องของ
ครับ
social distancing ของเรานั้นสำคัญจริงๆเราเป็นห่วงในเรื่องนี้อยากให้ทุกคนนั้นมาดูคอนเสิร์ตด้วยความสุขไม่มีของแถมกลับไปแน่นอน
ค่ะ ไม่เอานะคะ
ครับ
ไม่มีของแถมแน่นอน
ไม่เอาโรคภัยไข้เจ็บไม่เอานะ
ทางใช่ทางผู้จัดก็คือเลยเข้มงวดในเรื่องนี้ต้องบอกเลยว่าเราเข้มงวดจริงๆ
ไม่มีไม่มี ใช่ครับ
ครับ
ดังนั้นคนที่ไปวันนี้ต้องวางใจให้ได้เลยเพราะว่า
ใช่
ใช่ค่ะสบายใจ
มาตรการเข้มงวดจริงๆ
ปลอดภัยแน่นอน
ค่ะ
แน่นอนครับ
หูฟังขนาดนี้แล้วอยากทราบแล้วค่ะว่าคอนเสิร์ตจัดขึ้นวันที่เท่าไหร่คะเวลาเท่าไหร่ที่ไหนคะ ให้ท่านไหนเป็นผู้ตอบดี
เดี๋ยวต้องให้ทางด้านพี่ตุ้มแล้วกันฮะ
ได้ค่ะ
ค่ะ
ครับ
พี่ตุ้มตอบเลยค่ะ
ครับ ก็ในการจัดคอนเสิร์ตครั้งนี้นะครับเรามีความตั้งใจจริงๆนะครับในส่วนของศิษย์เก่าสวนกุหลาบรุ่น101เนี่ยโดยท่านประธานท่านดร.สกลเนี่ยนะครับจริงๆจะตั้งใจจะจัดตั้งแต่กลางปีแล้วนะฮะแต่พอดีเราติดเรื่องของโควิดก็เลยเลื่อนมานะเพราะนั้นครั้งนี้เนี่ยอยากจะเรียนเชิญนะครับท่านรุ่นพี่นะฮะทุกๆรุ่นเลยนะฮะท่านรุ่นพี่รุ่นน้องนะครับกลับเข้ามานะครับช่วยกันสักครั้งหนึ่งผมเองเนี่ยจากโรงเรียนไป40กว่าปีก็ไม่ได้กลับเข้ามา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ร่วมกิจกรรมอะไรเลย
ครับ
ค่ะ
ครั้งนี้ก็เป็นความภาคภูมิใจ ของพวกเรานะครับรุ่น101ซึ่งเราอยากจะให้เป็นงานที่รวมนะครับใจของศิษย์เก่าทุกๆรุ่นนะครับได้มาร่วมกันแล้วก็ได้นำเงินส่วนหนึ่งเนี่ยก็ช่วยเหลือทางด้านการแพทย์ช่วยเหลือโรงเรียนแล้วก็เด็กผู้ยากไร้ต่างๆนะครับก็ฝากเรียนืเชิญนะครับเจอกันวันที่นะครับ26
อ ม
ธันวาคมนี้นะครับเวลา 17.00 น.เปิดประตูครับเข้าได้ด้านเดียวนะฮะด้านหน้าเลยนะครับ
อืม
ครับผม
ครับผมโอ้โหเอางี้ดีกว่าเดี๋ยวให้ทุกท่านฝากถึงคอนเสิร์ตครั้งนี้ได้ดีกว่าแล้วก็เชิญชวนด้วยนะครับเดี๋ยวเริ่มที่พี่เลย
ค่ะ ค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ก็ได้ครับ
ก็ต้องเรียนทุกท่านนะครับท่านผู้ชมทุกท่านว่าคอนเสิร์ตครั้งนี้พวกเราในฐานะที่เป็นศิษย์เก่าสวนกุหลาบขอเชิญชวนศิษย์เก่ารุ่นพี่รุ่นน้องและศิษย์ปัจจุบันนะครับได้มาร่วมงานคอนเสิร์ต Men in Rose 2020 นี้ ซึ่งนอกจากจะได้ มีความสุขในการชมศิลปินระดับตำนานของประเทศไทยแล้วอยากจะให้ทุกท่านได้มีโอกาสได้ทำบุญเพื่อโรงเรียนทำการกุศลให้กับโรงเรียนและก็สาธารณกุศลต่อไป ทั้งทุกบาททุกสตางค์เราจะไม่ได้เก็บเข้าพกเข้าห่อเลยเราจะไปทำบุญทั้งหมดนะครับก็ขอ
ค่ะ อืม
เรียนเชิญชวนพี่น้องของเราชาวสวนกุหลาบ OSK ชมพูฟ้าทุกท่านครับ
อืม
26 ธันวานี้รวมพลคนรักสวนกุหลาบครับ
นี
อืมค่ะ
่
อีกฝากอีกนิดนึงได้ไหมคะถ้าคุณผู้ชมทางบ้านได้เป็นศิษย์เก่าสวนกุหลาบแล้วอยากจะไปต้องจองตั๋วยังไงหรือว่า
ครับ
walk in ไปได้ในวันงานเลยคะ
Walk in เลยครับ
walk in
walk in
ครับ
เข้าไปได้เลย
ได้เลย
ขอให้มีสัญลักษณ์สวนกุหลาบบ้างหน่อยก็ดีนะครับ
ครับ
ค่ะ
เพราะว่าไปแล้วเนี่ยถ้าเป็นศิษย์เก่าจริงจะต้องมีสัญลักษณ์ความเป็น OSK สวนกุหลาบแน่นอนจะเป็นเสื้อ
ค่ะ
ชมพูฟ้าเหรอ
หรือเป็นอะไรก็ได้ครับ
พกบัตรประจำตัวนักเรียนไม่ได้ไหมฮะ
ได้ครับ
<laughs> ยังอยู่ไหมคะ <laughs> ยังอยู่กันนะคะ
<laughs> ถ้ามีขอโชว์เลยครับยินดีครับเพราะว่าเราจะได้
ค่ะ อ๋อ
ดีใจครับที่ว่ารุ่นพี่รุ่นน้องเรามาจริงๆ
ครับ
สามารถรองรับได้ประมาณกี่ท่านคะ
จริงๆสนามกีฬาเรารองรับได้ประมาณ 4,000 ครับ
อ
ครับโอ้
ื
แต่
มี 4,000แต่
ม
เราจัดแค่ 1,500นะคะ
ว่ามีการ จัด 1,500เพื่อเป็นการรักษาระยะห่างทาง
ครับ ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
สังคมด้วย
ครับ
อืม
ปลอดภัย
ใช่ครับ
ค่ะ
แน่ค่ะค่ะ
ได้ค่ะขอให้ท่านฝากหน่อยฝากเน้นอีกสักนิดนึงว่าเวลาเท่าไหร่ที่ไหนนะคะ
ก็ขอเชิญนะคะ
ค่ะ
ศิษย์เก่าหรือว่าท่านที่อยากจะร่วมทำบุญด้วยกันนะคะก็ขอเชิญร่วมบริจาคได้นะคะเพราะว่าเราก็ทำบุญหลายช่องทางเหมือนกันทั้งโรงพยาบาลแล้ว
ค่ะ
ครับ
ก็ เด็กพิการซ้ำซ้อนด้วยนะคะ ก็สามารถร่วมทำบุญได้ที่
ผู้ด้อยโอกาส โรงเรียนสวนกุหลาบ
โรงเรียนสวนกุหลาบได้
ค่ะ
ครับ
เลยค่ะ
ค่ะ
ใช่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นรีบๆจองเข้าไปได้เลยหรือว่า
ค่ะ
ได้ ค่ะ
walk in เข้าไปได้เลยนะครับ
ครับ ครับ
ได้ค่ะ
26 ธันวาคมนี้
มา
ค่ะ
ครับ
งานคอนเสิร์ตดีๆแบบนี้ที่ทั้งมันพร้อมกับการได้บุญไปด้วยนะครับผม
ค่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเรื่องราวดีๆแบบนี้ห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับที่มา
ใช่ค่ะ
ครับ
บอกเล่าเรื่องราวดีๆในเช้าวันนี้นะครับขอบคุณมากๆเลยนะ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ขอบพระคุณทุกท่านนะ
ครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
คะขอบพระคุณค่ะ
สวัสดีครับ
ขอบคุณ